การเรียนทำอาหารไทยนะคะ มันไม่ได้จบที่จะไปเป็นแค่เชฟหรือว่าไปเป็นกุ๊กในโรงแรมหมายคิดว่ามันมีหลายอาชีพเลยค่ะที่รองรับ เช่น การเปิดคลาสสอนอาหารออนไลน์ หรือว่าการเปิดสตูดิโอเล็กๆ ในการสอนทำอาหารแบบ hands-on หรือว่าเราอาจจะต่อยอดไปทำ chef's table ได้ สวัสดีค่ะ ใหม่อัชราพรค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าใหม่เอี่ยมนะคะ ปัจจุบันใหม่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าพัดไซแล้วก็ยังทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งเป็นอาหารโฮมเมด พอมาช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ ใหม่มีความรู้สึกว่าคนไทยเริ่มสนใจเกี่ยวกับเรื่องอาหารมากขึ้น ใหม่ก็เลยเปิดคลาสสอนอาหารแบบออนไลน์ ตัดสินใจจะมาเรียนที่นี่ เพราะว่าใหม่คิดว่าความรู้มีบทบาทต่อหน้าที่การเป็นครูมากนะคะ คือจริงๆแล้วใหม่ทำอาหารได้อยู่แล้ว แต่ใหม่อยากรู้ลึก ใหม่อยากรู้จริง แล้วก็อยากเรียนกับคนที่มีประสบการณ์จริงๆ เพื่อจะ เป็นเหมือนกับ shortcut อะค่ะ ให้เราต่อยอดไปได้ง่ายขึ้น เราจะไม่เสียเวลา ถ้าเราไปหาจากในอินเทอร์เน็ตหรือ YouTube อะค่ะ สูตรมันไม่ปังใหม่ก็พังมาเยอะค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใหม่ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่ ก่อนหน้านี้ค่ะ ใหม่ทำอาหารเป็นมาจากคุณแม่คือที่บ้านชอบทำอาหาร คุณแม่กับพี่เนี่ยก็สอนมาอย่างดีเลย มีเคล็ดลับนู่นนี่นั่นทุกอย่างบอกมาหมด แต่จริงๆแล้วใจลึกๆเรามีความรู้สึกว่าบางครั้งเรามีคำถาม เราสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเคล็ดลับอันเนี้ยทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะ รู้แต่ว่าทำแล้วมันดีแต่เราไม่รู้เหตุผล ตอนที่ใหม่มาเรียนใหม่ถามอาจารย์ ได้ถามแบบ real time แล้วก็ใหม่ก็ได้รับความรู้นั้นจริงๆว่ามันเกิดอะไรมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่มาเรียนที่เนี่ยใหม่ชอบตรงที่เขาให้ station เรามาเลย เป็นของใครของมันเลย มันจะทำให้เราเรียนรู้ขั้นตอนทุกขั้นตอน เราได้ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เราจะรู้เลยค่ะว่าเราทำอันไหนผิดข้อผิดพลาดเราเป็นตรงไหน พอเรามาให้อาจารย์ตรวจแล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำมันถูกหรือมันผิดทุกอย่างมันบอกเราได้หมดเลยจากอาหารในจานของเรา